ข่าวดีสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กสทช.เตรียมคลอดโครงการ เน็ตคนละครึ่ง ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตด้วยแพ็กเกจสุดคุ้มค่าเพียง 160 บาทต่อเดือน เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ โครงการนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยกว่า 14 ล้านคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้นเพื่อการศึกษาและการใช้ชีวิตประจำวัน อะไรคือ เน็ตคนละครึ่ง โครงการนี้จะมอบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 40 GB ต่อเดือนให้กับผู้ใช้งานในราคาเพียง 160 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามาก ระยะเวลาการใช้งานนานแค่ไหน ผู้ที่เข้าร่วมโครงการสามารถใช้สิทธินี้ได้นานถึง 3 รอบบิลเลยทีเดียว งบประมาณมาจากไหน โครงการนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงโทรทัศน์และโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ กทปส. การเจรจาต่อรองสุดเข้มข้น ก่อนหน้านี้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ โอเปอเรเตอร์ เสนอราคาเริ่มต้นที่ 199 บาท ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่หลังจากกสทช.เข้ามาเจรจาต่อรองราคาจึงลดลงมาเหลือ 160 บาทตามที่เห็น ขั้นตอนต่อไป โครงการนี้จะถูกส่งต่อไปยังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DE เพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ แม้โครงการจะดีแต่ยังมีอุปสรรคสำคัญนั่นคือผู้ถือบัตรสวัสดิการจำนวนมากยังใช้โทรศัพท์มือถือระบบ 2G ซึ่งไม่รองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงภาครัฐจึงกำลังหารือกับผู้ให้บริการเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือในการเปลี่ยนหรืออัปเกรดอุปกรณ์ให้รองรับ 4G หรือ 5G ความคิดเห็นที่น่าสนใจ กสทช.ยังมีแผนที่จะร่วมมือกับค่ายมือถือในการจัดแพ็กเกจพิเศษสำหรับการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้เป็นสมาร์ทโฟนควบคู่ไปกับการยกเลิกเครือข่าย 2G และ 3G แล้วเรื่องค่าบริการโทรศัพท์มือถือล่ะ กสทช.ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับปรุงโครงสร้างอัตราค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพตลาดในปัจจุบัน โดยมีแนวคิดที่จะปรับลดราคาแพ็กเกจเริ่มต้นหรือแพ็กเกจธงฟ้าให้ถูกลงและกำหนดสิทธิการใช้งานให้เหมาะสมกับการใช้งานในปัจจุบัน ซึ่งจะเน้นไปที่บริการเสียงและการใช้อินเทอร์เน็ต คำถามชวนคิด คุณคิดว่าโครงการเน็ตคนละครึ่งนี้จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อย่างแท้จริงหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแนวทางการปรับปรุงโครงสร้างอัตราค่าบริการโทรศัพท์มือถือของกสทช.บ้าง มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย